ครับผมสวัสดีครับผมสุดใจส่งทั่วไทยครับรายงานตัวอีกแล้วครับ รายงานตัวเป็นประจำให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ เรามาติดตามถั่วฝักยาวที่ฉีดโสมแดงครับทุกท่านสังเกตครับนี่ดู โอ้โห ดูดอกมันออกครับนี่ พี่น้องเกษตรกรที่ปลูกถั่วฝักยาวดูครับ ดูความดกดูนี่ครับ แล้วตอนนี้ถั่วฝักยาวโล45 บาท ใกล้จะเก็บแล้วครับ อันนี้ก็สวนของเสี่ยสมพงษ์นะครับ ครับอยู่แถวหนองบอนแดงนะครับนี่ครับใช้โสมแดงครับเสี่ยสมพงษ์คือแควนพันธุ์แท้ครับ เก็บแตงโม เสร็จก็ใกล้จะเก็บถั่วฝักยาว นี่แหละครับสโลแกนใครรู้จักโสมแดง ไม่รู้จนนะครับ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีครับโสมแดงรู้จักไม่รู้จนก็จะจนได้ยังไงล่ะครับ ก็ดูดอกถั่วเลยครับขนาดนี้ครับดูโอ้โหดูมันออกเป็นก้อน <laughs> นี่ครับไม่ใช่ออกดู โอ้โหมันออกทุกช่องนะครับ อันนี้เฮียสมพงษ์ฉีดโสมแดง แล้วก็จะเน้นตัวอะมิโนหนักหน่อยครับนี่ครับ ดูมันแตกยอดออกดอกดีครับ นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจอยากได้โสมแดง ไปฉีดแล้วได้ถั่วฝักยาวแตกแขนงดีอย่างนี้ดกแบบนี้นะครับ ฝักสวยฝักยาวครับ ฝักจะไม่งอ ฝักจะไม่ข้อจะไม่เป็นหางหนูนะครับ สนใจโทร 0959612667 ครับ สินค้าพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางสุดใจส่งทั่วไทยครับ สวัสดีครับ